คลิปนี้มีคำตอบนะครับ เดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังว่าการดูเทรนด์ทองนั้นว่าทองจะขึ้นหรือจะลงในสัปดาห์นี้ดูอย่างไรนะครับ บางท่านสอบถามมาว่าตอนนี้ 1,931 เหรียญต่อทรอยออนซ์แล้วทองคำจะเป็นขาขึ้นแล้วใช่ไหม แต่ผมบอกเลยครับว่าทองคำยังไม่ใช่อย่างที่คุณคิดครับ ถ้าอยากรวยอยากรู้ว่าทองคำจะขึ้นแล้วหรือยังไม่ขึ้นทีคลิปนี้มีคำตอบ เดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังครับ นี่เลยครับ ง่ายๆนะฮะช็อตแรกนะครับ เพียงแค่ขีด trend line อย่างนี้ ก็รู้แล้วว่าทองคำนะฮะยังไม่ผ่านแนวต้าน เดี๋ยวจะไปเจาะลึก detail ให้ฟังกันครับ และจะบอกว่าคลิปนี้นะฮะทางทีมเทพพยากรณ์ติดขายอยู่นะครับ และจะดูว่าสัปดาห์หน้านะทองจะลงไหมนะฮะว่าทีมเราจะรอดไหม ตอนนี้เราติดขายอยู่ตามแนวต้านแนวนี้เลยเห็นไหมฮะบริเวณเส้นสีแดงนะครับบริเวณ 1,916 เหรียญ1ช็อตนะครับ 1,927 เหรียญอีก 1ช็อตและสุดท้ายเราขายเมื่อกี้เองนะฮะอยู่ที่ 1,932 เหรียญนะฮะอีก 1ช็อตนะครับดูว่าทีมเราทีมเทพกรจะรอดไหมสัปดาห์หน้ามาดูว่าทองคำจะลงตามสั่งไหมนะครับจะรวยหรือไม่ต้องไปชมกันติดตามกันนะครับ ครับสวัสดีครับวันนี้นะฮะเราเจอกันวันอังคารที่ 19 เดือนกันยายนนะครับอย่างที่เรียนไปเมื่อกี้นะครับว่าทีมเทพกรนะฮะได้ติดขายเรียบร้อยแล้วนะครับบริเวณ 1,917 เหรียญแล้วก็ 1,927 เหรียญแล้วก็ 1,932 เหรียญตามแนวต้านสำคัญตามกราฟเทคนิคเลยนะฮะมองว่าสัปดาห์หน้านะครับทีมเราเนี่ยจะรอดไหมทองจะลงไหมจะสามารถทำกำไรได้ไหมนะฮะคลิปนี้ต้องดูเลยนะครับและเดี๋ยวเราไปดูกราฟทองคำรายสัปดาห์นะครับว่าทองคำสัปดาห์นั้นอย่างที่ทีมเราบอกว่าการดูกราฟทองคำในรายสัปดาห์มันจะง่ายแบบนั้นเชียวเหรอว่าดูว่าทองคำจะกลายเป็นขาขึ้นแล้วหรือว่าทองคำยังเป็นขาลงอยู่เหตุผลกลใดที่ทำให้ทีมเทพพยากรณ์มั่นใจว่าทองจะลงและเปิดสนะฝั่งขายจะรวยหรือจะเจ๊งคลิปนี้ต้องไปติดตามชมกันครับนี่ฮะแนวนี้เลยนะครับบริเวณเส้นสีฟ้านะครับแนวนี้นะฮะเป็นแนวที่เราต้องขายนะครับถ้าเกิดว่าวงกลมให้ท่านดูนะฮะก็จะเห็นความชัดเจนนะฮะว่าทองคำนะครับนี่ฮะดูง่ายๆนะครับว่าทองคำเนี่ยยังไม่ใช่ขาขึ้นนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าทองคำนะฮะเห็นไหมฮะบริเวณเส้นสีฟ้าและวงกลมสีเหลืองนั้นเป็นแนวต้านสำคัญของทองคำนะฮะยังไม่ใช่ขาขึ้นเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าทองคำนะฮะสามารถผ่านบริเวณเส้นสีฟ้าไปได้นะฮะ ถึงจะต้อง cut loss ฝั่งขายออกนะครับแต่ตอนนี้ทองคำยังไม่ผ่านเส้นสีฟ้าทีมเรายังไม่ cut ฝั่งขายออกเลยนะครับเห็นไหมครับและอะไรเหตุผลคนใดนะฮะที่ทีมเรามั่นใจนะฮะเราดูที่ indicator ครับอันดับแรกนะฮะเราดู MACD ก่อนแล้วกันนะครับเห็นไหมฮะ MACD เนี่ยค่อนข้างดีชัดเจนนะครับ แนวนี้เนี่ยเป็นแนวที่ ค่อนข้างที่จะอยู่ใกล้เส้นศูนย์แล้วนะครับมองว่าทองคำนั้น ได้ สร้างกราฟขึ้นมานะครับเกือบที่จะเท่ากันกับบริเวณนี้เห็นไหมครับเดี๋ยวขออนุญาตขีดให้ดูแล้วกันนะครับ เห็นไหมฮะแนวนี้นะฮะเป็นแนวรับสำคัญของทองคำนะฮะเมื่อก่อนนี้เนี่ยทองคำนะฮะ RSI นะฮะค่อนข้างที่จะสูงเห็นไหมฮะแนวนี้เลยสูงเห็นไหมครับแล้วก็แนวนี้เช่นเดียวกันนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะสูงนะครับ เห็นไหมฮะ แต่ว่าตอนนี้ ทองคำนะฮะ อยู่เส้นแดงแต่ว่า MACD เนี่ยค่อนข้างที่จะต่ำอย่างชัดเจนนะครับเห็นไหมฮะแนวนี้เลยนะครับ นี่ฮะ ขออนุญาตทำเส้นไว้ให้นะครับเพื่อที่จะ เข้าใจตรงกันนะครับว่าตอนนี้ทองคำนะครับค่อนข้างที่จะขัดแย้งกันนะครับ นี่ฮะเห็นไหมครับบริเวณแนวนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ ทองคำเนี่ยค่อนข้างที่จะขัดแย้งกันนะครับในส่วนของกราฟแล้วก็ indicator เห็นไหมฮะ indicator นี่ค่อนข้างที่จะชัดเจนว่า RSI นี่ชัดเจนเลยนะฮะว่า ต่ำลงมาเรื่อยๆถ้าเกิดว่าสัปดาห์นี้นะครับสัปดาห์นี้เนี่ย ปิดเป็นแท่งแดงขึ้นมา RSI บริเวณนี้นะฮะก็จะปิดลงมาแบบนี้ บ่งบอกว่าทองคำนั้นหมดแรงนะครับหมดแรงที่เป็นฝั่งขึ้นนะฮะจะลงมานะครับมองว่าทองคำ ใกล้ที่จะเฉลยแล้วนะครับสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์สำคัญสัปดาห์วัดใจของคุณทองคำเลยนะครับว่าทองคำเนี่ยจะสามารถขึ้นไป ได้ไหมนะครับถ้าเกิดว่าสัปดาห์นี้ปิดเขียวโอกาสกลับกลายเป็นขาขึ้นก็ค่อนข้างที่จะสูงทางทีมเราก็อาจที่จะต้อง stop loss นะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าทองคำเนี่ยปิดเป็นแท่งแดงๆนะครับ เป้าในการทำกำไรของทีมเรานะครับอยู่ที่แนวนี้เลยฮะถ้าเกิดไม่ถึงจะไม่ออกนะครับอยู่ที่เท่าไหร่ฮะอยู่ที่แนวนี้เลยนะครับคลิปนี้เนี่ยถ้าเกิดอยากรวยนี่ต้องดูเลยนะครับอยู่ที่แนวนี้ฮะที่เราจะออกกันนะครับอยู่ที่บริเวณ 1,880 เหรียญนะฮะบริเวณเส้นสีแดงด้านล่างขออนุญาตเปลี่ยนสีนิดนึงนะครับจะได้ดูกันว่า อยู่ที่เท่าไหร่ขอเป็นสีขาวนะครับสีขาวนี่เราจะออกนะครับ อยู่ที่ 1,880 เหรียญนะฮะแนวนี้เลยนะฮะเราจะออกนะครับทำกำไรออกไปนะครับเห็นไหมฮะก็จะได้หลายสิบเหรียญเลยนะครับค่อนข้างที่จะรวยกันเลยนะครับ นะฮะนี่คือกราฟทองคำในรายสัปดาห์ดูกันแบบง่ายๆว่าทองคำเนี่ยจะกลับกลายเป็นขาขึ้นแล้วใช่ไหมหรือกลับกลายเป็นขาลงแค่ดูง่ายๆแค่นี้เองครับทุกท่านก็สามารถที่จะร่ำรวยกันได้นะครับเอาไปฝึกเอาไปดูกันว่าการตี trend line แล้วก็การดู indicator ต่างๆ RSI รวมถึง MACD นะครับว่าเราดูกันยังไงนะครับเห็นไหมฮะค่อนข้างที่จะ decline มาแล้ว MACD นะฮะผมบอกว่าทองคำนั้นตอนนี้เป็นสัญญาณหลอกในฝั่งซื้อนะฮะมองว่าสัปดาห์นี้ถ้าเกิดปิดแดงทองคำก็จะลงแบบยาวๆแต่ถ้าปิดเขียวครับก็ตัวใครตัวมันครับ เดี๋ยวเราจะไปดูทองคำในราย day นะฮะว่าทองคำราย day นั้น ถ้าเกิดวันนี้ปิดแดงเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะสดใสนะครับแต่ถ้าปิดเขียวเนี่ยจะปิดเขียวได้ถึงไหนเป้า short เป้าสุดท้ายอยู่ที่เท่าไหร่คลิปนี้ต้องไปชมกันครับ นี่เลยครับเราอยู่กราฟทองคำในราย day นะฮะเห็นไหมครับกราฟทองคำราย day นั้นมองว่าตอนนี้นะฮะค่อนข้างที่จะสดใสนะฮะเป้าสุดท้ายในการขายของทีมเราฮะอยู่ที่เท่านี้เลยครับอยู่ที่อะไรครับนี่ฮะ 1,938 เหรียญต่อทรอยออนแนวนี้เป็นแนวขายเป้าสุดท้ายครับเห็นไหมฮะ1938 แนวนี้นะครับเดี๋ยวขออนุญาตขีด ให้ดูนะครับ นี่ฮะเห็นไหมครับแนวนี้เนี่ยเป็นแนวต้านสำคัญเช่นเดียวกันนะฮะบริเวณเส้นสีฟ้าและเส้นสีขาวแนวนี้ของคุณทองคำนะครับมองว่า เป็นแนวดักขายนะครับเป็นแนวดักขายเลยนะฮะ1938 นะฮะแนวนี้เป็นแนวดักขายนะเห็นไหมฮะแนวนี้เนี่ย เป็นแนวต้านนะครับของทองคำนะครับมองว่าบริเวณเป้าสุดท้ายในการดักขายของราย day นะ1938 นะครับเมื่อเราตีเส้น trend line ด้านบนลงมานะฮะมองว่าโอ้เห็นไหมฮะ พอดีเป๊ะครับตัดกันพอดีเป๊ะแนวนี้เป็นแนวขายของคุณทองคำนะครับเห็นไหมฮะ ว่าถ้าเกิดว่าทองคำนะฮะขึ้นมาจุดตัดเส้นสีฟ้าและเส้นสีขาววงกลมสีเหลืองด้านบนแนวนี้เราก็จะทำขายอีกหนึ่งเป้าบริเวณ 1,938 เหรียญต่อทรอยออนซึ่งคาดว่าอาจจะทำการทำ rebound ขึ้นไปได้ไม่ยากนะครับแต่ว่า เป้าแนวนี้น่าจะเป็นแนวสุดท้ายในการ rebound ของคุณทองคำในช่วงเวลา นี้ครับ เดี๋ยวเราจะดูทองคำราย 4 ชั่วโมงนะฮะว่าทองคำราย 4 ชั่วโมงนั้นเป็นยังไงบ้างนะฮะยังสวยใสอยู่ไหมหรือว่าหลุดแล้วเดี๋ยวขออนุญาตเจาะรายย่อยให้ดูนิดหนึ่งครับ นี่เลยฮะตอนนี้ทองคำราย 4 ชั่วโมงนะฮะเห็นไหมครับแนวรับในราย 4 ชั่วโมงนั้นอยู่แนวนี้เลยนะครับเห็นไหมฮะเวลาเราเจาะในราย 4 ชั่วโมงนั้นจะเห็นว่าที่เราขายแต่ละภาคส่วนนะฮะจะเป็นแนวต้านสำคัญเห็นไหมฮะบริเวณนี้นะครับที่ทีมเราขายเรียบร้อยแล้วนะฮะเดี๋ยวขออนุญาตทำเส้นให้ดูแล้วกันนะฮะ มานี่ฮะก็คือบริเวณนี้นะครับเห็นไหมฮะบริเวณนี้1 แล้วก็บริเวณนี้อีกแนวหนึ่งเห็นไหมฮะเป็นแนวต้านสำคัญทั้งนั้นเลยนะฮะที่เราขายนะครับ แล้วก็แนวนี้อีกหนึ่งแนวนะฮะบริเวณเส้นสีฟ้าทั้ง 3 แนวนี้นะฮะเราขายเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ มองว่าสัปดาห์หน้านั้น จะมาดูทีมเทพกรว่าจะรุ่งหรือจะร่วงนะครับ ว่าทองคำจะลงตามสั่งไหมนะฮะเรามีนัดกันสัปดาห์หน้านะครับ เพราะว่าสัปดาห์หน้าน่าจะรู้แล้วครับว่าทองคำเนี่ยจะเป็นไปตามคาดการณ์ของทีมเราหรือเปล่านะครับเดี๋ยวขออนุญาตเปลี่ยนสีเป็นเส้นสีแดงนิดหนึ่งแล้วกันตรงนี้นะฮะเห็นไหมฮะถ้าเกิดทองคำนะฮะดูเหมือนว่าตอนนี้ได้เกิดสัญญาณแล้วฮะสัญญาอะไรฮะสัญญาณหมีนั่นเองครับเห็นไหมฮะกราฟมีไฮที่สูงกว่า นะครับยกฐานที่สูงกว่านะครับแต่ว่า RSI นะฮะเริ่ม decline ต่ำลงมาเรื่อยๆแล้วมองว่าทองคำเนี่ยกำลังหมดแรงแล้วครับกำลังที่จะ ลงแล้วครับถ้าเกิดทองคำนะฮะหลุดบริเวณเส้นสีแดงแนวนี้นะครับ หลุดบริเวณเส้นสีแดงแนวนี้นะฮะทองคำนะครับ ก็จะยังไงฮะถ้าเกิดหลุดแนวเส้นสีแดงแนวนี้นะฮะทองคำ ก็จะลงต่อนะครับเห็นไหมฮะลงมานะฮะอยู่ที่เท่าไหร่ครับก็อยู่ที่เป้าบริเวณ 1,914 เหรียญต่อทรอยออนซ์นะครับถ้าเกิดท่านใดฮะชอบคลิปแบบนี้ครับรบกวนครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะฮะกดติดตามให้กับทีมงานเราด้วยนะครับผมทุกคนและทีมงานทุกคนนะครับจะได้มีกำลังใจทำคลิปดีให้กับท่านรับชมกันต่อไปทุกๆสัปดาห์นะครับสัปดาห์หนึ่งเรามี3วันนะครับวันอังคาร วันพฤหัส แล้วก็กับช่วง Broadcasting Live by เทพกรวันเสาร์นะฮะ ขอบคุณมากครับแล้วเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ